สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์นะคะ วันนี้นะคะมีสินค้าเข้าใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นคูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ วันนี้สุดพิเศษค่ะ มาพร้อมกับชุดบุ้งกี่นะคะ แอล เอ ห้าศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้ชุดบุ้งกี่ตัวนี้นะคะ สามารถยกได้สูงถึง สามเมตรยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้ทั้งงานด้านเกษตรกรนะคะ แล้วก็ก่อสร้างได้นะคะ พูดง่ายๆ คือครอบคลุมมากๆเลยนะคะคันนี้ส่วน ตัวรถนะคะ ตัวรถ เดี๋ยวเต็ง เดินให้หน่อยแป๊บนึง ส่วนในส่วนของตัวรถนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆเลยค่ะ ในส่วนของตัวรถนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล <coughs> แป๊บหนึ่งนะคะ สามสูบนะคะ สี่จังหวะค่ะ แล้วก็แรงม้านะคะ เป็นขนาด สี่สิบ แรงนะคะ แล้วก็ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยได้ถึง สี่สิบ ลิตรเลยทีเดียวนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าจุได้เยอะมากๆเลยนะคะ จุได้ถึง สี่สิบ ลิตรนะคะ ตัวนี้เติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด ค่ะ ในส่วนของ body ก็คือจะสวยงามมากนะคะ เบาะสมบูรณ์ไม่มีขาดค่ะ ตัว body สวยงามเป็นสีเดิมๆทั้งคันค่ะ ตัวนี้สีเดิมทุกจุดเลยนะคะ present มากสีเดิมนะคะ แล้วก็ ส่วนในของเกียร์นะคะ เดี๋ยวพาดูเกียร์ก่อน เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ shuttle นะคะ นี่นะเกียร์ shuttle นะคะเดินหน้าถอยหลังนะคะ เดินหน้าแปดนะคะ ถอยหลังแปด แล้วก็ในส่วนของรัศมีวงเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะคะ ที่สามารถใช้ช่วยเบรกได้ แล้วก็ น้ำหนักนะคะ น้ำหนักตัวรถนะคะ ไม่รวมเหล็กถ่วงนะคะ ไม่รวมตัวบุ้งกี่เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะคะ อันนี้คือน้ำหนักรถที่ว่าไม่รวมตัวบุ้งกี่นะคะ ไม่รวมตัวบุ้งกี่ไม่รวม ถังถ่วงนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเนาะส่วน ความกว้างนะคะ ความกว้างขอบขอบยางล้อหลังล้อซ้ายขวาเนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะคะ พาเดินดูรอบๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขับเคลื่อนให้ดู ส่วนความสูงใต้ท้องรถนะคะ ความสูงใต้ท้องรถจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะคะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ขับเคลื่อนให้ดูนะคะ ให้ฟังเสียงให้ดูระบบเนาะว่าเครื่องเกียร์ดีไหมนะคะ แต่บอกเลยว่าคันนี้ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะ ระบบไฮดรอลิกดี เครื่องเกียร์ดีนะคะไฮดรอลิกไวนะคะคันนี้ชั่วโมงการการใช้งานนะคะ ประมาณ ห้าร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถมาดูตัวจริงนะคะ ได้ที่ร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง เก้า จ้า ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์ค่ะ